ทุ่งหญ้าแพรรีอเมริกัน ที่ราบอันกว้างใหญ่ของอเมริกาเหนือตอนกลาง มีต้นไม้น้อยและอยู่ห่างไกลกัน เป็นภูมิประเทศแบบลูกระนาดที่ปกคลุมโดยต้นหญ้าและพืชล้มลุกต่างๆ คำว่าแพรรีมาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าทุ่งหญ้า แต่แม้ชื่อจะบอกเช่นนั้น แต่นี่ไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่จืดชืด ในภูมิประเทศที่โล่งแจ้ง มันไม่มีที่ให้หลบ และสัตว์ป่าจะถูกทดสอบโดยฤดูร้อนที่แผดเผาและฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ในรายการตอนนี้เราจะมาสำรวจไบซัน จิ้งจอกแดง และหมาป่าอินทรีหัวขาว และพรองฮอร์น ควายไบซัน ตลอดแนวที่ราบอันกว้างใหญ่ของอเมริกา มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เสกสรรทั้งตำนานความกล้าหาญและประวัติศาสตร์ความรุนแรงของทุ่งแพรรี นั่นคือไบซัน มันเป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกา ควายไบซันมักจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์จำพวกควาย เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับญาติของพวกมันแอฟริกาและเอเชีย มันมีความน่ากลัวและโด่งดัง ถูกล่าและถูกบูชา ไบซันอเมริกามีความหมายเช่นเดียวกับสภาพแวดล้อมทุ่งหญ้าของมัน มันยืนสูงตระหง่าน 6 ฟุตเมื่อวัดจากไหล่ และมีน้ำหนักมากกว่า 1 ตัน ควายไบซันที่กำยำพร้อมต่อกรกับพวกหมาป่าและหมีที่อาศัยอยู่บนทุ่งแพรรี่ร่วมกัน เนื่องจากทั้งตัวผู้และตัวเมียต่างก็ติดอาวุธที่เป็นเขาที่ยาวถึง 2 ฟุต มันจึงยากที่ตัวผู้ตัวใหญ่สุขภาพดีจะตกเป็นเหยื่อของการถูกล่า ไบซันทุกขนาด สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วจนน่าประหลาดใจ มีความสามารถที่จะควบตะบึงร่างกายที่อุ้ยอ้ายไปเหนือพื้นที่โล่งกว้างของที่ราบ แถมพวกมันยังสามารถทำความเร็วได้ถึงกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่ามนุษย์ถึง 3 เท่า แม้จะมีลักษณะที่ดูเชื่อง แต่ไบซันนั้นมีนิสัยดุร้ายและคาดเดาอะไรไม่ได้ และในหลายส่วนของอเมริกาสมัยใหม่ มีรายงานว่ามีคนบาดเจ็บจากพวกมันมากกว่าจากหมีซะอีก เมื่อมีความยาวเกือบ 5,000 กิโลเมตรของเทือกเขาร็อกกี้กำบังเอาไว้ ทุ่งหญ้าแพรรีอเมริกันที่อยู่ใจกลางของทวีป จึงแทบไม่ได้รับผลกระทบจากมหาสมุทรหรือประสบกับการผันผวนขึ้นลงอย่างมากในเรื่องของอุณหภูมิ จึงมีแต่ความร้อนของเดือนที่ร้อนชื้นและความเย็นของเดือนที่เย็นเยือก ที่ควายไบซันต้องประสบตลอดทั้งปี คนที่น่าทึ่งของพวกไบซัน คือการปรับตัวที่สำคัญเพื่อความอยู่รอดต่อสภาวะบนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แต่ก็ย้อนแย้งดีที่ความต้องการขนของไบซันเกือบนำไปสู่การสิ้นสูญของพวกมัน เพราะทำให้สัตว์ชนิดนี้ถูกล่าจนเกือบสูญพันธุ์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ในช่วงฤดูหนาวควายไบซันจะมีขนแผงคอที่หนาที่กักเก็บความร้อนไว้ในร่างกายของมันได้ดีซะจนหิมะสามารถเกาะอยู่บนขนชั้นนอกของมันได้โดยไม่ละลาย และโหนกที่โดดเด่นของไบซัน คือการปรับตัวให้เข้ากับถิ่นอาศัยในทุ่งหญ้าของพวกมันเช่นกัน ในช่วงฤดูหนาวอันโหดร้าย ไบซันจะใช้โหนกที่บึกบึนของมันในการแกว่งหัวที่เป็นกระดูกหนักๆไปมา เหมือนกับรถกวาดหิมะเพื่อกวาดหิมะออกไปเพื่อที่จะกินพวกหญ้าที่อยู่ข้างใต้ ครั้งหนึ่งพวกมันเคยท่องไปในทุ่งหญ้าแพรรีอเมริกันนับหลายสิบล้านตัว แต่ช่วงปี 1800 ควายไบซันถูกล่าจนเกินพอดีอย่างน่าอนาถเพื่อเอาเนื้อและหนังทำให้พวกมันอยู่บนปากขอบเหวของการสูญพันธุ์ แต่ด้วยความพยายามในการอนุรักษ์จากนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเจ้าของฟาร์มและชนพื้นเมืองอเมริกันจึงทำให้ได้เห็นฝูงไบซันฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง แต่แม้ไม่ถูกถือว่าใกล้สูญพันธุ์แล้ว แต่การขาดความหลากหลายทางพันธุกรรมก็เป็นสิ่งที่ตกทอดที่ทำให้มันใกล้เผชิญกับการสูญพันธุ์ ทุกวันนี้มีความพยายามที่จะขยายฝูงไบซันอนุรักษ์ไปสู่ผืนแผ่นดินดั้งเดิมของพวกมัน ซึ่งก็เพื่อปกป้องพวกไบซันให้มีอนาคตต่อไป จิ้งจอกแดง ทุ่งหญ้าเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่มีการคุ้มครองน้อยที่สุดในโลก และทุ่งหญ้าแพรรีอเมริกันก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ที่ราบโล่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับพลังที่รุนแรงจากสภาพอากาศเท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจากประชากรมนุษย์ที่ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย การจะอยู่รอดที่นี่จึงต้องใช้ปัญญาและความเฉลียวฉลาด และด้วยชื่อเสียงในเรื่องไหวพริบที่เป็นตำนาน ทำให้จิ้งจอกแดงยิ่งกว่าเหมาะสมกับงานนี้ แม้จิ้งจอกแดงจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลสุนัขจิ้งจอก แต่มันก็ยังคงเป็นสัตว์ที่บอบบาง ด้วยเหตุนี้จิ้งจอกจึงมีความเสี่ยงต่อสัตว์นักล่าของทุ่งหญ้าที่แข็งแรงกว่าซึ่งประกอบไปด้วยหมาป่าโคโยตี้และอินทรี แต่ความบอบบางของจิ้งจอกทำให้เกิดความคล่องแคล่วจนมันเปลี่ยนให้เป็นข้อได้เปรียบ มันรวดเร็วและปราดเปรียวจิ้งจอกมีความสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่สูงกว่า2 เมตรได้ แถมยังเป็นนักว่ายน้ำที่เชี่ยวชาญอีกด้วยและใช้ความเก่งกาจของพวกมัน ทั้งในการทำการล่าและทำการหลบหนีนักล่าชนิดอื่น หน่วยครอบครัวเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของพวกมันในธรรมชาติ เพราะพ่อแม่และลูกๆที่โตกว่าจะร่วมกันรับผิดชอบหน้าที่ในการดูแลลูกๆที่ยังเล็ก ซึ่งเสริมความผูกพันทางสังคมขณะที่ทำให้พ่อแม่มีเวลาในการทำการล่าและหาอาหาร จิ้งจอกแดงมีประสาทรับกลิ่นที่แหลมคมมีสายตาที่ดีเยี่ยม แต่เป็นการได้ยินที่เฉียบคมที่ทำให้มันเฉียบขาดบนทุ่งแพรรี มันจะใช้ความสามารถในการได้ยินในการทำการล่าแม้กับการล่าเล็กๆจิ้งจอกสามารถตรวจจับเสียงกรอบแกรบของสัตว์จำพวกฟันแทะที่มีขนาดเล็กจิ๋วที่ห่างไปถึง100 เมตรได้ แม้แต่ตอนซ่อนอยู่ใต้ดินหนูทุ่งหญ้าก็ไม่อาจกันความหูไวของพวกจิ้งจอกได้ ด้วยการฟังผ่านชั้นพื้นดินและชั้นหิมะ ทำให้จิ้งจอกสามารถระบุตำแหน่งของเหยื่อที่มองไม่เห็นได้ ก่อนทำการจู่โจมที่เป็นเอกลักษณ์เพื่อตะครุบเหยื่อ หางพวงที่มีลักษณะพิเศษของจิ้งจอกแดงคือการปรับตัวที่สำคัญให้เข้ากับถิ่นอาศัยแบบที่ราบโล่ง ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยในการทรงตัว แต่ยังเป็นการช่วยในการปกป้องจากสภาพการต่างๆ แม้ช่วงระยะผสมพันธุ์พวกจิ้งจอกจะอาศัยอยู่ในโพรง แต่เวลาส่วนใหญ่พวกมันจะนอนอยู่กลางแจ้ง ในช่วงฤดูหนาวที่รุนแรงบนทุ่งหญ้า อุณหภูมิมักจะลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง แต่ด้วยการห่อตัวอยู่ในหางที่มีขนหนาแน่นทำให้จิ้งจอกสามารถรักษาอุณหภูมิของร่างกายเอาไว้ได้ แม้แต่ตอนที่หลับอยู่บนหิมะ อาหารหลักๆก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอย่างกระต่ายและสัตว์ฟันแทะ แต่เมื่อเหยื่อเริ่มหายาก พวกจิ้งจอกก็สามารถเปลี่ยนจากความเป็นสัตว์กินเนื้อให้เป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกได้ โดยจะกินพืชผลเบอร์รี่และแมลง จิ้งจอกเป็นพวกวางแผนล่วงหน้าเช่นกัน โดยจะตุนอาหารเพื่อช่วยให้ผ่านช่วงที่ฝืดเคือง และด้วยการซ่อนอาหารจำนวนน้อยหลายๆจุดทั่วทั้งอาณาเขต ที่ทำให้จิ้งจอกกันการสูญเสียจนเกิดหายนะจากการถูกสัตว์อื่นบุกแย่งชิงได้ ด้วยความเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้อย่างน่าทึ่ง ทำให้จิ้งจอกปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้ในแบบที่สัตว์น้อยชนิดจะทำได้ ม้าป่า บนทุ่งหญ้าแพรรีมีภาพไม่กี่ภาพที่จะเร้าใจได้เท่ากับภาพฝูงม้าป่าที่กำลังท่องไปบนทุ่งหญ้า มันถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิกของตะวันตก แต่ประวัติศาสตร์ของมันและความเกี่ยวข้องกับภูมิประเทศแห่งนี้ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นมาก สัตว์ในตระกูลม้าหรือเอ็กวิดีแต่เดิมมีวิวัฒนาการบนที่ราบของอเมริกาเหนือ แต่หลังจากยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและการมาถึงของนักล่าที่เป็นมนุษย์ส่งผลให้พวกม้านั้นสิ้นสูญไปจากทวีปแห่งนี้ แต่โชคดีที่ม้าแพร่กระจายไปยังเอเชียแอฟริกาและยุโรป ซึ่งช่วยพวกมันจากการสูญพันธุ์ และเป็นเพราะยุโรปม้าจึงได้กลับคืนมาสู่อเมริกาในที่สุด หลังจากที่พวกมันต้องหายไปเป็นเวลาหลายพันปี ทุกวันนี้ม้าป่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐ และด้วยหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ของทุ่งแพรรี มันจะเป็นทุ่งหญ้าที่เป็นที่ต้องการ และม้าเหล่านี้มีชื่อว่ามัสแตง แต่ก็มีความเห็นแบ่งออกเป็นสองส่วน ว่าม้าเหล่านี้เป็นม้าป่าแท้หรือเป็นแค่ม้าที่ดุร้ายที่ถูกนำเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้ แม้การเลี้ยงให้เป็นม้าบ้านจะได้เปลี่ยนแปลงสัตว์ชนิดนี้ แต่จากมุมมองทางชีววิทยานักวิทยาศาสตร์หลายคนมองว่าม้ามัสแตงคือการกลับมาของสัตว์บนที่ราบโบราณของยุคใหม่ แม้ม้าโตเต็มวัยจะไม่มีนักล่าตามธรรมชาติบนที่ราบแห่งนี้ แต่ม้าก็ถูกวิวัฒนาการมาเพื่อเป็นสัตว์ที่ถูกล่าและชอบที่จะอยู่รวมเป็นฝูงเพื่อความปลอดภัย ตัวผู้จะขับเคี่ยวเพื่อสิทธิ์ในการผสมพันธุ์ และฝูงมักจะประกอบไปด้วยม้าพ่อพันธุ์จ่าฝูงพร้อมฮาเร็มม้าตัวเมียและลูกๆของพวกมัน เป็นที่ทราบกันดีทั่วทุ่งโลกแห่งนี้ว่าม้ามัสแตงจะดูแลสมาชิกฝูงที่บาดเจ็บ และสามารถมีชีวิตยืนยาวราวๆ 25 ปีในธรรมชาติ แต่บนทุ่งหญ้าอเมริกันแห่งนี้ม้าป่ากำลังมีความขัดแย้งกันในเรื่องพื้นที่เลี้ยงสัตว์กับพวกปศุสัตว์ท้องถิ่น ด้วยอัตราการย่อยที่เร็วกว่าพวกม้าป่าจึงต้องกินอาหารมากกว่าสัตว์ปศุสัตว์แต่ก็ยังได้รับสารอาหารที่เพียงพอจากแหล่งอาหารที่มีคุณภาพต่ำกว่าได้ จึงอยู่รอดได้ในหลายพื้นที่ที่ปศุสัตว์น่าจะอดอยาก สภาพแวดล้อมแบบทุ่งแพรรี่ค้ำจุนสายพันธุ์สัตว์ป่าจำนวนมากที่ต้องอาศัยทุ่งหญ้าเพื่อหาอาหารเช่นเดียวกับพวกปศุสัตว์ในท้องถิ่น ทำให้ประชากรม้าป่าสามารถเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าทุกๆ 4 ปี และหากไม่มีการแทรกแซงของมนุษย์ระบบนิเวศของที่ราบแห่งนี้อาจสูญเสียความสมดุลดังนั้นคำถามจึงไม่ใช่เรื่องความอยู่รอดของมัสแตง แต่เป็นเรื่องว่าควรดูแลให้มีประชากรอยู่ในระดับใดจึงจะสมดุล อินทรีหัวขาว จากเบื้องบนขนาดและความใหญ่โตที่แท้จริงของทุ่งหญ้าแห่งนี้ปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัด และที่ครองท้องฟ้าเหนือทุ่งแพรรีคือสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา อินทรีหัวขาว อินทรีหัวขาวเป็นนกทะเล และก็เป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญพบได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศแห่งนี้ แต่ที่ราบทางตอนใต้นี้มีปริมาณต้นไม้จำกัดจึงมีอินทรีจำนวนน้อยที่ทำรังบนทุ่งแพรรี แต่พวกมันจะใช้มุมมองที่ไร้สิ่งบดบังของที่แห่งนี้เพื่อล่าเหยื่อที่เป็นสัตว์บก ในสมัยโบราณ ทุ่งหญ้าแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลในแผ่นดินตื้นๆและตอนที่น้ำลดลง เมื่อราวๆ55 ล้านปีที่ผ่านมา สิ่งที่เหลือก็คือที่ราบอันกว้างใหญ่ที่กลายเป็นทุ่งหญ้า มันจะร่อนอยู่เหนือภูมิประเทศที่เปิดกว้างอินทรีหัวขาวจะใช้ประโยชน์จากสายตาเพื่อความได้เปรียบจนแทบจะดูไม่เป็นธรรม ด้วยดวงตาที่มีขนาดใหญ่เกือบเท่าของมนุษย์จึงว่ากันว่าอินทรีหัวขาวมองเห็นโลกด้วยความคมชัดกว่าดวงตาของเราอย่างน้อยถึง4 เท่า เวลาเดียวกัน ด้วยการบินร่อนอยู่เหนือภูมิประเทศเปิดโล่งหลายร้อยเมตรทำให้อินทรีมีมุมมองที่ไร้ข้อจำกัดของความเคลื่อนไหวเบื้องล่างทั้งหมด และบนภูมิประเทศที่กว้างขนาดนี้จึงแทบไม่มีอะไรหลุดลอดจากสายตาของมัน ในฐานะนกทะเลอินทรีหัวขาวจะปิดฉากด้วยการฝังกรงเล็บที่ส้นเท้าลงในอวัยวะสำคัญของเหยื่อ ความสง่างามและพลังของอินทรีหัวขาว ทำให้มันกลายเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ในแทบจะทุกวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองอเมริกัน สำหรับอินเดียนแดงที่ราบที่อาศัยอยู่ในเขตทุ่งหญ้าของสหรัฐ รูปลักษณ์ของอินทรีหัวขาวผงาดอยู่ในพิธีการบูชาดวงอาทิตย์ ซึ่งระหว่างพิธีกรรมนี้หมอยาจะโบกพัดที่ทำจากขนนกอินทรีออกจากตัวสมาชิกเผ่าที่ป่วยขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่ออินทรีจะนำคำอ้อนวอนขอให้หายป่วยไปสู่พระผู้สร้าง การแพร่กระจายของอินทรีหัวขาวทั่วทั้งสหรัฐคือเรื่องราวความสำเร็จในการอนุรักษ์ เนื่องจากมันกำลังฟื้นกลับมาจากการเกือบสูญพันธุ์ภายในประเทศ เนื่องมาจากการล่าและการสูญเสียถิ่นที่อยู่แต่ผู้ร้ายตัวฉกาจคือยาฆ่าแมลงจำพวก DDT ทำให้พวกนกเกิดภาวะเป็นหมัน หรือไม่ก็ไข่เปราะเกินกว่าที่พ่อแม่จะนั่งกกไข่ได้ ความพยายามในการประสานความร่วมมือเพื่ออนุรักษ์ทั่วอเมริกาเหนือตลอดจนการห้ามใช้ DDT โดยรวมแล้วช่วยป้องกันไม่ให้พวกนกหายไปจากสหรัฐอเมริกา ทุกวันนี้พวกอินทรีไม่ได้อยู่ในรายชื่อสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว และแสดงให้เห็นถึงจำนวนที่มั่นคงแข็งแรงไปทั่วทั้งประเทศอีกครั้ง กวางพรองฮอน ในโลกแห่งพงไพรผู้เหมาะสมเท่านั้นจึงจะอยู่รอดเป็นข้อเท็จจริง บนทุ่งหญ้าโล่งของทุ่งแพรรีแห่งนี้ มีสัตว์ชนิดหนึ่งถือคตินี้ค่อนข้างตามตัวอักษรเลย พวกมันถูกเรียกว่าเป็นแอนทิโลปของอเมริกัน แต่พรองฮอนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกีบเท้าซึ่งมีถิ่นกำเนิดบนทุ่งหญ้าของอเมริกาเหนือ แต่ถึงแม้จะมีลักษณะคล้ายกับตัวแอนทิโลป แต่จริงๆแล้วพรองฮอนมีความใกล้ชิดกับพวกยีราฟมากกว่า พวกมันเป็นสัตว์บกที่มีความเร็วเป็นอันดับสองของโลก พรองฮอนจึงถูกวิวัฒนาการมาเป็นอย่างดีเพื่อเป็นนักวิ่ง พวกนักล่าของทุ่งแพรรี่จึงได้แต่ยืนมองดูขณะที่สิ่งที่น่าจะเป็นของขบเคี้ยววิ่งหนีไป ด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกพรองฮอนจึงสามารถห่อตะบึงอย่างต่อเนื่องไปหลายไมล์ได้อย่างสบายๆ พรองฮอนจึงไม่เพียงแต่เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในซีกโลกตะวันตกเท่านั้น แต่จะเป็นพวกที่อึดที่สุดอีกด้วย เป็นทั้งนักวิ่งเร็วและนักวิ่งมาราธอน เพราะความอยู่รอดของพรองฮอนบนที่ราบเป็นเรื่องของการต้องเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดจริงๆ เท้าที่ว่องไวของพรองฮอนได้ถูกปรับมาเพื่อให้เหมาะจะใช้ความเร็วขนาดนั้นข้ามภูมิประเทศที่กว้างใหญ่ของทุ่งแพรรี เพราะมีกระดูกที่เบาและขนสั้นที่กลวงตรงกลาง ซึ่งหมายความว่าพรองฮอนนั้นมีน้ำหนักเบาส่วนปลายที่นุ่มบนกีบเท้า ทำหน้าที่เหมือนกับโชคอัพและมีหัวใจปอดและหลอดลมที่มีขนาดใหญ่ที่ช่วยให้รับอากาศเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นขณะกำลังวิ่ง แถมพรองฮอนยังฉับไวต่ออันตรายจากบ้านที่เป็นทุ่งหญ้าของมัน เนื่องจากถูกล่าโดยสิงโตคูก้าหมาป่าโคโยตี้และอินทรีพวกมันจะมีสายตาที่วิวัฒนาการมาเป็นอย่างดี เนื่องจากชอบเล็มกินหญ้าในทุ่งหญ้าโล่งแจ้ง พวกมันจึงสามารถระบุตัวสัตว์นักล่าที่อยู่ไกล1 กิโลเมตรได้ และเมื่อพบเห็นอันตรายหย่อมขนยาวสีขาวที่โดดเด่นที่อยู่บนสะโพกของผู้พรองฮอนก็จะลุกตั้งชัน และขนที่ตั้งชันคือการส่งสัญญาณเตือน และระบบเตือนภัยพิเศษนี้ จะแจ้งเตือนเพื่อนร่วมฝูงถึงภัยคุกคาม แต่คำถามที่ว่าเหตุใดพรองฮอนจึงเร็วกว่าสัตว์กินเนื้อที่ท่องอยู่ในทุ่งแพรรี่แห่งนี้มากนัก เป็นสิ่งที่ทำให้นักวิจัยต้องฉงน เพราะการที่วิ่งเร็วกว่าผู้ที่ไล่กวดตัวเองเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การทิ้งพวกนั้นจนไม่เห็นฝุ่นก็ออกจะเกินไปหน่อย และคำตอบนั้นอยู่ในอดีตอันไกลโพ้น เพราะซากฟอสซิลของสัตว์สายพันธุ์จำพวกแมวที่สูญพันธุ์หรือที่เรียกว่าชีต้าอเมริกัน ทำให้บรรดานักวิจัยเชื่อว่า เมื่อราวๆ 10,000 ปีที่ผ่านมา ทุ่งหญ้าแพรรี่เคยเป็นบ้านของสัตว์กินเนื้อที่เร็วกว่านี้ สมมติฐานก็คือพรองฮอนได้วิวัฒน์ความเร็วขึ้นมาเพื่อต่อกรกับเจ้าแมวที่เร็วสุดๆพวกนี้ และขณะที่ชีต้าอเมริกันสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่พวกพรองฮอนยังคงวิ่งต่อไปโดยไร้คู่แข่งบนทุ่งแพรรี่ยุคใหม่ การต้องเดินทางจากพื้นที่สูงช่วงฤดูร้อนไปยังพื้นที่ราบช่วงฤดูหนาวทำให้พรองฮอนต้องทำการอพยพทางบกไประยะทางไกลที่สุดกว่าสัตว์ชนิดใดในอเมริกาเหนือ ซึ่งในแต่ละเที่ยวเป็นระยะทางเกือบ 250 กิโลเมตร การเดินทางครั้งใหญ่เพื่อค้นหาพื้นที่หากินนี้คือบทพิสูจน์ความอดทนของพวกนักกีฬาที่น่าทึ่งเหล่านี้ และการสงวนเส้นทางเดินของสัตว์ป่าผ่านภูมิประเทศกว้างใหญ่เช่นนี้เป็นสิ่งท้าทาย แต่เพื่อคุ้มครองสัตว์ที่อพยพย้ายถิ่นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปกป้องเส้นทางอพยพ ทุ่งหญ้าราบเรียบสุดลูกหูลูกตาของทุ่งหญ้าแพรรีคือระบบนิเวศที่ไม่เหมือนใครที่เป็นถิ่นอาศัยของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย ในรายการตอนนี้เราได้สำรวจไบซัน จิ้งจอกแดง ม้าป่า อินทรีหัวขาว และพรองฮอน มันเคยครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของอเมริกาเหนือ แต่ทุ่งแพรรีก็หดตัวลงนับแต่การตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรป และทุกวันนี้มันถูกมองว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่มีการปกป้องน้อยที่สุดในสหรัฐ ความพยายามในการอนุรักษ์และการขยายพันธุ์ขึ้นใหม่กำลังสร้างแรงเหวี่ยง และเรื่องราวความสำเร็จอย่างเรื่องไบซันและอินทรีหัวขาวกำลังพิสูจน์ว่าความพยายามนั้นคุ้มค่า และงานเช่นนี้ต้องดำเนินต่อและเติบโตเพื่อสงวนรักษาภูมิทัศน์อันเป็นที่รักนี้ ให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแห่งพงไพร